สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ งานสวนมีให้ทำทุกวันนะพวกเราจริงป่ะ ฮะคนรักการปลูกอ่ะ ใช่ป่ะมันมีงานให้ทำทุกวันเลยอ่ะ <laughs> ได้ออกกำลังกายวันละนิดวันละหน่อยนะ นี่ หรือหรือ อันนี้เป็นพลูคาวคาวตองของน้องยาช่องเกษตร พาเพลินนะจ๊ะตอนนี้เปลี่ยนช่องชื่ออะไรจำไม่ได้แล้ว น้องยาเขาขายพวก เอ่อ ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรนะนะ ขายพวกเมล็ดพงเมล็ดพันธุ์อะไรของเขาอะ เนี่ย เดี๋ยวจะจัดระเบียบก่อน โหนี่พลูพลูคาวคาวตองนี่เขามีสรรพคุณเยอะมากเลย ฮะมีสารต่างๆที่ เอ่อบำรุงร่างกายได้เป็นอย่างดี ไปหาข้อมูลได้เลย เดี๋ยวรื้อนู่นรื้อนี่ออก รื้อเสร็จเดี๋ยวลกรก เหนื่อยดี รากเลิกยาวมานี่นะเดี๋ยวเราจะบำรุง ไหนดูสิอุ้ยตาย <laughs> อุ้ยตายแล้ว ไม่ได้โดนแดดเลยนี่ เออ ว่านหางจระเข้ อืมเอาไปจิ้มไว้หม่องนี้ เพลิดเพลินชมผากาจำปาจำปีกุหลาบราตรีพยอมอังกาบทั้งกันนิกา ลำดวนนมแมวซ่อนกลิ่นยี่โถชงโคมนทาสายหยุดเฟื่องฟ้า ชบาและสร้อยทอง บ้านบุรีสุนขจรประดูพุทธสอนพระปลึงงอนไก่พี่กุนควนปอง <laughs> งอกมาเต็มไปหมดเลยไหมของสาวน้อยทำสวนเนี่ยเอาอ้อยมาจิ้มจิ้มทิมทิมเนี่ย นะ งามทานตะวันรักเรกาหลงพยงพวงทองบานชื่นสุขสม พุทธชาติสะอาดแสน อันนี้ ฟูหมักปักชอยของคุณณัฐวุฒินวลจันทร์นะจ๊ะ พีชพวงชมพู กระดังงาเลื้อยเคียงคู่ ดูสดสวยแฉลมรสสุคน บุญนาคนางแย้ม สารพีที่ถูกใจ อันนี้ของ ใครไม่รู้ ไม่ของศิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นก็ของพี่หนุ่ยเพื่อนบ้านที่น่ารักของเราให้มา <laughs> เพราะตอนนี้ก็ปนกันอีลุงตุงนางไม่รู้คือแตกหน่อมาก็ยกไปจิ้ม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 ทิมทิมจนจำไม่ได้แล้วเป็นของใครกันแน่ แต่ก็มีของสิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นกับของพี่หนุ่ยแหละที่ให้มาฮะ อันนี้มะเดื่อฝรั่งของน้องเอเก้าสี่เก้าเกษตรอินทรีย์นะจ๊ะ น้องเอที่น่ารักของพี่ต้อม ที่ตัดกิ่งปักชำเนี่ยตัดกิ่งปักชำทั้งนั้นเลย ทีนี้ไม่มี มอง จะวางก็เลยเอามาวางตรงเนี้ย เดี๋ยวว่าจะย้ายซะหน่อยแต่รากลงไปหากินแล้วนะ เนี่ย รากน้องเอเนี่ยลงไปหากินเรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่รากน้องเอรากมะเดื่อฝรั่งเนี่ย <laughs> สายพันธุ์รักกี้ นะ นี่เดี๋ยวก่อนอุ้ยมีงานให้ทำเยอะแยะเลยดูเดี๋ยวดู งานเยอะแยะทำไปเป็นลมพวกเราอ่ะใช่ป่ะ เวลาลงสวนมันก็จะอารมณ์ดี อันนี้ก็ พริกเม็ดใหญ่อะที่ที่ซื้อจากตลาด อ่ะแล้วก็เอามาเพาะเพาะเพาะแกะเม็ดเนี่ยอย่างเงี้ยแกะเม็ดแล้วก็เอาไป โรยๆหวานๆได้แล้วนะ เราถือว่าเราได้ พริกเป็นพันธุ์ โอ พี สายพันธุ์ โอ พี สมๆมั่งไม่เป็นไรนี่นานแล้ว อยู่ในกระถาง สามสามกระถางกี่ต้นนะหลายต้นอยู่ เนี่ย แกะแล้วหวานๆนะเนี่ยแกะไปเนี่ยอย่างเงี้ยอย่าลืมใส่ถุงมือด้วย แล้ว อันนี้แกะใส่ตรงนี้นะ ถ้าเข้าใจธรรมชาติของพืชนะปลูกอะไรก็ไม่ยากหรอก ถ้าเมล็ดพันธุ์สมบูรณ์นะเมล็ดพันธุ์สมบูรณ์ เมล็ดพันธุ์สมบูรณ์ดินไม่เป็นกรดเป็นด่าง ฟังดีๆสภาพแวดล้อมโอเค สวนผักต้นไม้ไม่ได้ไปอยู่ใกล้เครื่อง เอ่อ พวก คอมเพรสเซอร์แอร์ ใกล้ความลงความร้อนมันดูสภาพแวดล้อมด้วย อันเนี้ยที่งอกๆมันเนี่ยเป็น อะไรหรือเปล่า เนี่ย อันนี้เป็น เอ่อฟูหมักหมักฉ่อย นี่ งอกมาเต็มเลยแล้วจะเอาที่ไหนมาปลูกอะมองไหนอะ เอาหวานๆโรยๆไว้เนี่ยนี่นี่ก็งอกนี่นี่ งอกมาเต็มเลย เดี๋ยวรู้จะเอาไปปลูกมองไหนละ อันนี้เดี๋ยวจะไปไว้ตรงไหนดีเนี่ย มันปูตัดกิ่งปักชำติดง่ายด้วยนะ ตัดใต้ข้อเนี่ย ตัดใต้ข้อเนี่ยตัดชิดชิดข้อหน่อยนะนี่ตัดใต้ข้อตัดชิดข้อแล้วทิ่มลงดินริดใบออก ให้เหลือนิดนิดหน่อย เนี่ยดูสิเนี่ย เต็มไปหมดเลยตัดแล้วทิ่มทิ่มอีกได้เลยเนี่ย ในเนี่ยตัดกิ่งปักชำทั้งนั้นเลยเนี่ยดูสิ เอามีมีกระชายอยู่ด้วยนี่ เนี่ยตัดแล้วมาทิ่ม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  มีสารต้านมะเร็งเยอะดี มันปูเนี่ยอยากให้ทุกคนหามาปลูกเพราะเขาขยายพันธุ์ง่ายดูแลง่ายโดยไม่ค่อยมีโรคมีภัย ไม่ค่อยมีโรคแมลงรบกวนนะเนี่ย ล้างก่อน ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็พักจำไว้นะจ๊ะทุกคน อันนี้เดี๋ยวจะบอกให้ว่า เนี่ยจะเป็นหอมแบ่ง หอมแบ่ง ของ ที่ตลาดซื้อมานะเอ่อที่ป้าป้าซื้อมา อันนี้เป็นถั่ว ที่ตัดยอดปักชำหลายคนยังไม่รู้ว่าถั่วเขาปักตัดตัดยอดปักชำได้นะ เนี่ย เนี่ยตัดแล้วมาจิ้ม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 จะไปปลูกหม่องไหนดี ของสาวอ้อยนี่ เหลืออยู่ไม่กี่ต้น อันนี้ก็เป็นของ ของที่ ที่ตลาด ที่ซื้อมา หอมแบ่งนี่ปลูกครั้งเดียวนะ ขยายได้ไม่รู้จบอ่ะเหมือนกุยช่ายอ่ะ ลอกออกลอกออก ลอกออกลอกออกให้เขาแตก ของสาวอ้อยที่ให้พี่มานะอยู่ฝั่งนู้นนะ เหลืออยู่ไม่กี่ต้นเลยเป็นเป็นเพราะดินของเรา หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อันนี้งอกแล้ว อันนี้อันนี้ เอามาจิ้มจิ้มมีมะเขือมาต้นหนึ่ง อันนี้ ผักชีฝรั่ง อันนี้งอกแล้ว อันนี้เม็ดของ เอ่อ อันนี้ของสาวอ้อยแน่นอนต้นนี้นะ อันเนี้ย หอมบัวเลยเนี่ยที่สาวอ้อยให้มานะบุผาปลูกผักสวนครัวนะจ๊ะ ช่องบุผาปลูกผักสวนครัวนะ ให้มา อันนี้จำถ้าใครจำได้เป็นเมล็ดพันธุ์ของ peanut butter นะ เนี่ย peanut butter หรือต้นเนยถั่ว มัมรี่ขอตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุอินนะจ๊ะใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุอินอันนี้ไม่ใช่ ใครสนใจ fig หรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมรี่เขาตาเที่ยงนครพนมด้วยนะจ๊ะทุกๆคน ไปหาซื้อต้นมงต้นไม้ต้นพืชได้ที่ช่องเดโชสุอินใครชอบฟังเพลงเพราะเพราะไปฟัง น้องหนวลร้องเพลงเพราะใครไม่ชอบฟังก็ เออเลื่อนผ่านไปนะจ๊ะ <laughs> อันนี้เป็นต้นของคุณหน่อยบ้านไร่พยอมนะ อันนี้คือต้นเอ่อ อ่าอะไรนะบอระเพ็ดบอระเพ็ดของคุณหน่อยขอให้คุณหน่อยหายไวๆนะคะคุณหน่อย คุณหน่อยจะต้องหายไวๆ กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมอันนี้เป็นกิ่งปักชำอันนี้ peanut butter ที่เป็นกิ่งปักชำ เนี่ยกิ่งปักชำทั้งนั้นเลย เดี๋ยวถ้าถอนออกมานี่รากเยอะแล้วเพราะว่าอยู่ในตะกร้านานแล้วแล้วเราคอยตัดแต่งเขาเนี่ย เนี่ยถ้าถอนมาเนี่ยรากตรึมเลยเนี่ย อันนี้ถ้าปลูกแบบเพาะจากเมล็ดเขาจะเอ่อมีความแข็งแรงมากเพราะเขามีรากแก้ว ใช่ไหมที่จะไปยึดดินยึดดิน ต้องปลูกลงดินนะ ต้นเขาจะแข็งแรง รากแก้วนี่โอ้โห เหมือนเราสร้างบงสร้างบ้านสร้างอะไรก็แล้วแต่ ฐานรากต้องแข็งแรง คำนวณจากความสูง สูงขนาดไหนก็ใช้ฐานรากตอกลึกลงไปแค่นั้น อันนี้ เอออันนี้ขึ้นช่ายนะที่รอดมาได้อะเนี่ยรอดมาได้เห็นปะขึ้นช่าย บำรุงอย่างดีเลยนะ แล้วเราก็เอานี่มาจิ้มไปด้วย เอ่อ โหระพา เอากิ่งเอาก้านมาจิ้มเอาไว้ แล้วก็เด็ดยอดเขาเอาไปปักชำ ต่อขยายต่อได้ไม่รู้จบนะนี่หลายคนยังไม่รู้มือใหม่หัดปลูกยังไม่รู้ว่าเอ่อยอดของโหระพาแมงลัก เอ่อยี่รา กับเพราสามารถตัดยอดปักชำได้ โหระพานี่ติดง่ายมากถ้าเป็นยอด ตัดปุ๊บจิ้มปั๊บตัดปุ๊บจิ้มปั๊บเนี่ยติดง่าย ไอ้นี่ ว่าจะเก็บไว้ให้เขาเป็นเมล็ดพันธุ์ ไอ้นั่นไม่ได้ละที่เราเคยบอกว่า เราเก็บ หัวเหนื่อยดี <laughs> นี่ เราสังเกตว่า เมล็ดพันธุ์เขาฝ่อ ที่เราบอกเราจะเก็บเมล็ดพันธุ์ผักชีเพื่อที่จะขยายต่อใช่ไหม อันนี้ ไม่ใช่ นี่เป็นอะไรนมราชสีห์เปล่าไม่รู้ ในกลุ่มปลูกผักก็น่ารักมากเลย <laughs> ดูมาแล้วน่าเอ็นดูมากเลยรู้เปล่ามือมาหัดปลูกอ่ะเขาบอกมันจะเป็นต้นอะไรนะ ต้นยางนาไอ้ไม่ใช่ยางนาที่เป็นหญ้าที่มียางอะไรเขาเรียกว่า เออน้องเขาโพสต์มาเขาบอกว่าทำไมกะเพรา <laughs> ก็น่ารักเลย ทำไมกะเพราบ้านเรามียางด้วยคะโพสต์มาในกลุ่มปลูกผัก <laughs> พอเราอ่านแล้วเราอย่างขำเลยน้องเขาน่ารักมากเลยนะ คือมือมาหัดปลูกเขาไม่รู้นะเขาแยกไม่ออกว่ามันต้นอะไรเขาอาจจะแบบโรยกะเพราไว้แล้วมันจะมีหญ้าเยอะขึ้นเมล็ดกะเพราของเขาอาจจะแบบไม่ไม่งอกไง เมล็ดพันธุ์อาจจะไม่สมบูรณ์ไงแต่ไอ้ไอ้หญ้าวัชพืชมันงอกมาแทน <laughs> น้อง น้องเขาน่ารักจริงเลย ก็เหมือนไอเฮียเราเดี๋ยวก่อนไอเฮียเราเนี่ยเขาเดินชมสวนแล้วเขาเห็น ในอดีตแล้วเขาเห็นอะไรป่ะ เห็น ลูกตำลึงลูกตำลึง ไอเฮียก็มองขึ้นไปอุ้ยลูกตำลึงเต็มเลยเอ้ยเออไม่ใช่อะไรนะแตงกวาเต็ม ตอนนั้นเราจำได้เรายังไม่ได้ปลูกแตงกวานะพอเราแหงนมองตามที่เฮียชี้เท่านั้นแหละโอ้ยังฮา ขำขำจนถึงทุกวันนี้แหละ เห็นไหมว่าคนที่เขาไม่รู้มีอีกเยอะ อืม ยังมีอีกเยอะคนที่เขาไม่รู้โอ้โหน้องบีเลย <laughs> ว่าจะหาหม่องนี่เตรียมพื้นที่ให้น้องบีแล้วนะ หม่องเนี้ย อันนี้กำลังหมักดินนะ เห็นป่ะเราจะเอาเศษนู่นเออน้ำหมักเศษอาหารน้ำหมักเปลือกทุเรียนมา เพื่อที่จะย้าย เนี่ย ต่อเติมบ้านให้น้องบี <laughs> น้องบีช่องแม่บีปลูกผักน่ารักให้นู่นให้นี่ไม่กินตลอดเลยไอเราก็ไม่มีอะไรจะให้น้องบีเลยนี่ นี่อันนี้เป็นขมิ้นขาวของน้องบีนะงามไหม ดูสิดูความงามของขมิ้นขาว อันนี้ของสาวน้อยทำสวนเดี๋ยวจะตัดไปกินแล้วนะถ้าต้นไม่โตเนี่ย มันอยู่ในกระถางไง เดี๋ยวบำรุงถ้าบำรุงดีๆก็ได้กินนะของสาวน้อยทำสวนนะ มีแต่น้องๆให้มา <laughs> ของน้องๆทั้งนั้นเลย โอ้ยกระถางมองนี้เดี๋ยวว่าจะ หาที่ปลูกอย่างอื่นเดี๋ยวก่อน เนี่ย ขมิ้นขาวน้องบี นี่ให้นู่นให้นี่มากินตลอดเลยส่งนู่นส่งนี่มาเนี่ย เรากับน้องบีค่อนข้างที่จะสนิทกันอะ เรา ฝากอะไรนะสั่งเสียน้องบีไปหมดแล้วถ้าเราวันใดวันหนึ่งเราหายไปเราเงียบไป เอ่อไม่อึไม่หายไปจากจอเรดาร์ให้ไปถามหาน้องบี เพราะเราให้เบอร์โทรศัพท์ไอเฮียน้องบีไว้ เอ่อให้ไลน์พี่ตุ้มพี่สาวไว้ ถ้าเราหายไปเงียบๆเนี่ย น้องบีเขาจะรู้ เพราะว่าจะต้องมีกลุ่มเพื่อนกลุ่มรักกันปลูกถามหาแน่นอนใช่ไหม เดี๋ยวน้องบีเขาจะรายงานเองอ๋อพี่ต้อมป่วย <laughs> พี่ต้อมน็อกค่ะเอออะไรเงี้ยเพราะน้องบีเขาจะ เราให้เบอร์ติดต่อไว้แล้วนี่คือเป็นการสั่งเสียไว้ล่วงหน้าเลย ถ้าหมดอายุไขตายจากโลกนี้ไปน้องบีก็จะรู้แล้วก็จะได้ไปบอกต่อเพื่อนๆในกลุ่มปลูกผักว่าพี่ต้อมไปสบายแล้ว <laughs> อะไรแบบนี้นะ เราจะพูดอยู่เสมอว่าชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน ชีวิตมันย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ เกิดแก่เจ็บตายมันก็เป็นสัจธรรมชีวิต ถามว่าเราพร้อมที่จะจากโลกนี้ไปไหม พูดได้เต็มปากเต็มคำเลยพร้อม พร้อมเสมอ ที่จะจากโลกนี้ไป พอแล้วเหนื่อย <laughs> จริงๆคือลูกโตแล้วลูกลูกมีครอบครัว ไม่ต้องไปห่วงไปห่วงอะไรใครใดๆทั้งสิ้นอ๋อมีแม่แม่ไม่ต้องห่วงเพราะว่า ถ้าเราตายก่อนแม่พี่สาว พี่ชายน้องชายสามารถดูแลแม่ได้ นี่สิ่งที่ เราสั่งเสียน้องบีเออสั่งเสียไว้ให้น้องบีเป็นคนจัดการ โอ้ย ติดหลาย ติดเยอะดีจัง ใบพวกนี้นะ งอกงอกแงกแงกไม่เป็นไร ก็ให้ริดใบออกนะพริกเนี่ยนานแล้วนะ ถ้าตัดแต่งทำสาเขาอีกก็ได้นี่จะบอกให้ ดอกเด บำรุงดีๆนะพริก ดูแลดีๆด้วยถ้าดูแลไม่ดีอดกินนะจะบอกให้ พริกจากตลาดนี่ส่วนมากอย่างที่บอกรู้ๆกันอยู่ เป็นเกษตรส่งออก เขาจะเป็นต้องใช้สารเคมีฉีดพ่นนะจ๊ะ นี่สาวน้อยทำสวนอุ้ยเขาแตกมาเต็มไปหมดเลยเห็นไหมเนี่ยดู ตัดไปแล้วก็ทิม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 นี่นี่นี่ของน้องของเออน้องสาวสาวน้อยนะนี่ อ้อยเอาไปตัดเป็นท่อนๆแล้วมาวางวางไว้แบบนี้เห็นป่ะวางไว้แบบนี้วางแบบนี้เนี่ยวางเนี่ยวางแบบนี้ นะแล้วเขาก็จะแตกหน่อออกมาแบบนี้ นี่เพราะฉะนั้น เอ่อปลูกได้ก็ต้องขยายเป็น นะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวก่อนนะอันนี้อันนี้ที่เราย้ายนั่นมานะ ขิงขิงตอนนี้ขิงแตกแล้วเดี๋ยวก่อน ต้องพยายาม อึบ พวกนี้เวลาถอนถอนออกมาอย่าทิ้งอย่าทิ้งเด็ดขาดแล้วพวกนี้ก็เป็นปุ๋ยชั้นดีเลย อันนี้เอามาวางไว้ให้โดนแดด เดี๋ยวต้องหา จะไปวางหม่องนู้นดีไหม พื้นที่ เคยวางเรียงเป็นตับเลยอ่ะรื้ออีก <laughs> ชีวิตคนรักการปลูกมันก็เป็นแบบนี้แหละ โอ้ อกสาวชาวสวน นอนหนาวใจรันจวนอยู่บ้านกลางสวน ทุเรียน ลมหนาวเปล่าพัดพลู ฤดูผลัดหมุนแปรเปลี่ยน เอาลงสวนแล้วมันก็จะอารมณ์ดีมันเป็นธรรมดานะ แน่ เดี๋ยวกัน เนี่ยแตกมาสองหน่อแล้วป่ะ สองหรือสาม นี่ใช่ป่ะ อืม ถอนเอาอ่ะจะได้เห็นชัดๆปลูกไว้นะขิงขึง เนี่ยแล้วก็ใส่ไปนี่เลย นี่ นี่ต้น peanut butter น้องหนวดตัดกิ่งปักชำนะต้นนี้ นู่น peanut butter น้องหนวดเต็มไปหมดเลยเห็นป่ะ เราอะชอบกิน วิตามินอีสูงมีสารป้องกันมะเร็งค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นหามาปลูก ไปติดต่อ หาซื้อได้ที่ช่องเดโชสุขอิน น้องหนวดน้องปอน่ารัก เราเป็น พี่พี่น้องๆ ที่ติดตามกันมา ห้าหกปีแล้วบ้าง อืม น้องกฤษยังเล็กๆอืม น้องน้องอะไรคนนะลืมแล้วอุ้ยโทษทีพี่ต้อมหลงหลงลืมสติสตางค์ไม่ค่อยจะดี เนี่ย เหมือนน้องเจี๊ยบอะ สะใภ้บาเรน เห็นตั้งแต่อยู่ในท้องคนเล็กอะตั้งแต่ในท้องเลย <laughs> ตอนนี้โตแล้ว <laughs> ติดตามกันมาขนาดไหน เออพวกเราที่ติดตามในกลุ่มปลูกผักที่ติดตามกันแบบว่า เป็นสิบปีก็มี เราเป็นคนติดตามช่องนู้นช่องนี้ช่องนี้ช่องนั้น เดี๋ยวเราจะต้องมาตัดแต่งใบนะจ๊ะ เออนี่ เนี่ย เห็นไหมนี่เป็นกิ่ง กิ่งมะนาวที่ตัดปักชำนี่ถ้าแกะออกมานี่ รากเริกเยอะแล้วนะ เฮ้ย ใบแบบนี้ต้องริดทิ้งนะ เนี่ยอันเนี้ย ต้องเอาออก ต้องตัดออกริดออก เนี่ยแตกยอดออกมาเงี้ยรากเดินแล้วตัดมาทิ่ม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 เนี่ย เนี่ยตัดมาจิ้มจิ้มมาไว้ ถ้าแกะออกมาเดี๋ยวเราจะต้อง วางไว้ก่อนนะ <laughs> มองเต็ม อันนี้ของของสาวอ้อยนะที่ให้พี่มานะอ้อยนี่อ้อย เนี่ยเดี๋ยวตัดยอดไปปักชำต่อได้นะเดี๋ยวเราจะเอายอดเนี่ยนี่นี่นี่มันหวานญี่ปุ่นตัดยอดไปทิ่ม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 ขยายต่อก่อน นี่สาวอ้อยให้มาเมื่อก่อนเราก็ปลูกนะ แล้วก็ไม่ได้ใส่ใจยุบหายไป แกะออกมา พอแกะออกมานะ หัวเล็กนิดเดียว <laughs> แหมปลูก สมัยก่อนปลูกยังไม่ค่อยเป็นอันนี้เป็นกิ่งของ มะยมตัดปักชำเดี๋ยวเราจะเอามาปักนี่นี่นี่เอาของสาวอ้อยขยายมาปักที่นี่เลยเดี๋ยวต้องปักตอนเย็นนะ นี่ เอาข้อให้จมดินกดข้อให้จมจมนี่เดี๋ยวเราก็จะได้มันหวานญี่ปุ่นขยายได้ไปเรื่อยยอดเขากินได้นะจ๊ะหลายคนยังไม่รู้นะ ยอดมันหวานญี่ปุ่นเอาไปผัด ไฟแดง ผัดน้ำมันหอยอย่างอร่อยเลย อันนี้ก็ใช่ นี่ อันนี้ สาวอ้อยให้มา นี่โตดีเหมือนกันย้ายมาหม่องนี้ สะระแหน่สะระแหน่ สะระแหน่เขาตัดนี่นะ ตัดแล้วก็ทิ่มลงดิน นี่ ขยายกันขยายกันนี่ เฮ้ย <laughs> นะ ต้องให้ข้อจมดิน พอรากเขาจะงอกตามข้อ กดดินให้แน่นๆก่อนเดี๋ยวเราจะได้สะระแหน่อีก นี่นะพอเขายาวขึ้นมาก็ขยายเข้าใจไหม เราจะมีกินตลอด แต่ต้องเอาข้อให้จม เอากดค่อยจมนะจ๊ะ นี่ เดี๋ยวเราก็จะได้สะระแหน่อีกหลายต้น ตัดไปทำไป เรียนรู้กันไปสมองพวกเราอ่ะ มันเรียนรู้ได้ไม่รู้จบ ฮะ จะจบก็ต่อเมื่ออะไรเปล่า ตายไงครับ นะ สิ้นสุดการเรียนรู้ก็คือตายไง หรือไม่ก็เป็นโรค เอ่อ อัลไซเมอร์ สมองเสื่อม นี่เดี๋ยวจะเอาออก เดี๋ยวจะให้ดูว่า อ้าว อันนี้ แต่แสดงว่าตื้นตื้นไป อันนี้ไปปักต่อได้ อืม ปัก ปักตรงไหนดี ปักทิ่มทิ่มไปก่อน กิ่งมะยมตัดปักชำได้ หลายคนรู้แล้ว หลายคนยังไม่รู้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวตัด อันไหนไม่เกิดไม่งอก อันนี้น่าจะเป็น ถ้าจำไม่ผิด มีน้ำหนามเนี่ย มะกรูด มะกรูดตัดกิ่งปักชำได้ หลายคนยังไม่รู้ เดี๋ยวหม่องนี้ค่อยมาพาชม นี่คือมะกรูดที่ตัดกิ่งปักชำ อ้าว แตกใบอ่อนแล้ว แตกใบอ่อนยอดดี นี่เหมือนกัน นี่กิ่งปักชำตัดมาเหอะ กิ่งเนี่ยหลายขนาด กิ่งเล็กกิ่งใหญ่ตัดมา หลายคนรู้แล้ว หลายคนยังไม่รู้ว่ามะกรูดตัดกิ่งปักชำได้ กิ่งเล็กกิ่งใหญ่ตัดมาเลย ทิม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  เอาข้อให้จมดินเท่านั้นเองไม่มีอะไรมาก ไปเลยเด้อ หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้นะจ๊ะทุกๆคน ชีวิตพวกเรามันไม่มีอะไรแน่นอน ไม่มีจริงๆ ไม่มีเลย เพราะฉะนั้นดำเนินชีวิตให้อยู่ในกรอบของกฎหมาย ดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีๆ นะ ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น อย่าไปหักโหม สุขภาพต้องมาอันดับหนึ่ง ชีวิตพวกเรามีอยู่แค่นี้ นะ เอาแน่นอนไม่ได้หรอก วันนี้คุยคุยกับทุกคนอยู่เนี่ย พรุ่งนี้ไปแล้ว ไปสบายก่อนเพื่อนเลย <laughs> ไปเด้อทำงานต่อ ตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ต้องดิ้นรนต่อสู้กันต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะหมดลมหายใจหมดอายุไข ลุยต่อละเด้อ แค่นี้นะ